แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางครม.ค่ะเข้าอนุมัติงบประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยพี่น้องประชาชนเพื่อจะมาแก้ปัญหาเรื่องของของแพงนี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ เรื่องนี้นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบอนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินรวมทั้งเม็ดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยพี่น้องประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็เพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาที่ประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงรวมทั้งเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็การบริโภคซึ่งก็จะก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมากด้วยค่ะ
สำหรับรูปแบบโครงการนะครับจะเป็นการขายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในราคาประหยัดระยะเวลาดำเนินการ
อืม
เก้าสิบ วันด้วยกันครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง กิจกรรมบริหารจัดการจะขายสินค้าผ่านช่องทางขายนะครับโดยจัดหาสถานที่ขายและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่ออำนวยสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพผ่านช่องทางร้านสะดวกซื้อห้างท้องถิ่นหรือว่าลาดครับสองนะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพตามชนิดปริมาณและก็ราคาที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจากสมาคมผู้ค้าปลีกค้าส่งซัพพลายในพื้นที่เพื่อขายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
นี่นะคะ
อืม
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่จะได้ซื้อของในราคาที่อาจจะไม่แพงอาจจะไม่สูงเหมือนตอนนี้ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม ครับ